อืม อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน พบกับผมเบลเซอร์กับรายการ BlazeNews ในวันนี้มี Blaze หลายตัวได้เอามาร้องทุกข์ใน Nether ว่ามีคนมาบุกรุกและทำร้ายร่างกายพวกเขา เราจึงส่งทีมงานเข้าไปสำรวจ ตอนนี้ทีมงานน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมภาพสดกันได้เลยครับ สวัสดีครับผมเบเซตตอนนี้ผมอยู่กับ Blaze ตัวที่อ้างว่าถูกทำร้ายมา ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผมผมไม่รู้ จู่ๆเขาเข้ามาในประตูแปลกๆ แล้วเขาก็ถือของแปลกๆเข้ามาทำร้ายพวกเรา
ของแปลกๆไม่ทราบว่าลักษณะมันเป็นยังไงครับ
มันยาวแล้วก็ขมมาก สีมันวาววับสะท้อนไปทุกที่เลยมันใช่สิ่งที่ฆ่าพี่น้องผมไปถึงหลายคน
ใจเย็นๆนะครับ คุณจะต้องไม่เป็นไร โอ้ นั่นไงครับ เขาอยู่ตรงนั้น โอ้ไม่นะ เขากำลังตกมาทางนี้ ไม่ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไม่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 
เอ่อ <coughs> งั้นเรามาดูที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ขอแสดงความยินดีจากช่องชิโจฮาเนะที่มียอด sub ครบหนึ่งหมื่น Subscriber
เฮ้ยคุณเป็นใครนะ เข้ามาที่นี่ไม่ได้นะ
มา มาแล้ว ใครก็ได้หยุดเขาที วันนี้เวลาหมดแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า กับผมเบลเซอร์กับรายการ BlazeNews เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแกจะทำอะไรนะ ไม่ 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 สวัสดีครับผมเบลเซอร์ ถ้าชอบข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวแบบนี้อีกนะครับ